นิยายเรื่องสั้น ผีปอบแห่งหมู่บ้านหนองขาม ในยามที่สายลมแห่งฤดูฝนพัดพาความชื้นและกลิ่นดินเปียกชื้นมาสู่หมู่บ้านหนองขาม จังหวัดขอนแก่นความเงียบสงัดของค่ำคืน ถูกฉีกขาดด้วยเสียงร้องโหยหวนของสัตว์และความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกครัวเรือน ชาวบ้านพูดจากันด้วยน้ำเสียงสั่นถึงผีปอบผู้ลอบเร้นในเงามืด มันไม่เพียงฆ่าชีวิตสัตว์เลี้ยงหากแต่ยังนำพาความเจ็บป่วยลึกลับมาสู่ผู้คนไก่หมูและวัวควายถูกพบในสภาพน่าสยดสยอง ตับหายไป คราบเลือดแห้งกรังเกาะพื้นดินราวกับมีบางสิ่งที่หิวโหยและชั่วร้าย ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านนี้ พระอินทร์ภิกษุธุดงค์ผู้มีดวงตาแห่งสติและหัวใจแห่งเมตตา เดินทางมาถึงหมู่บ้านหนองขามในยามที่ความหวาดกลัวถึงขีดสุด ท่านสวมจีวรสีรักเก่าๆมือขวาถือไม้เท้าไผ่ที่แข็งแกร่งจากป่าเขา มือซ้ายกำลูกประคำไม้ที่ผ่านการสวดมนต์มานับพันครั้ง ชาวบ้านแห่กันมาร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเห็นพระภิกษุรูปนี้ ท่านยิ้มบางๆดวงตาเต็มไปด้วยความสงบแต่แฝงด้วยความมุ่งมั่นราวนักรบผู้พร้อมเผชิญหน้ากับมาร ชาวบ้านได้นิมนต์พระอินทร์ไปยังศาลาหมู่บ้าน ที่ในศาลากลางหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านชื่อนายบุญมีเล่า ด้วยน้ำเสียงสั่นว่าได้มีผีปอบปรากฏตัว เมื่อ3 เดือนก่อนเริ่มจากไก่ของยายจันที่ถูกควักตับตายเกลื่อนคอกต่อมาเป็นหมูของลุงทอง และวัวของตาเขียว ทุกครั้งที่สัตว์ตาย ชาวบ้านบางคนจะป่วยด้วยอาการปวดท้องรุนแรง ราวมีบางสิ่งฉีกท้องจากภายใน บางคนถึงขั้นนอนสมใบหน้าซีดเผือด ราวถูกดูดพลังชีวิตชาวบ้าน เริ่มสงสัยในตัวนางคำ หญิงไม้วัย40 ที่อาศัยอยู่อย่างสันโดษในกระท่อมปลายหมู่บ้าน นางคำเคยไปเรียนวิชากับหมอผี ที่ลาวนายบุญมีพูด หลังจากนั้นเธอก็แปลกไป ชอบเก็บตัวพูดคนเดียวยามค่ำคืนบางครั้งตาเธอก็แดงก่ำ ราวมีไฟอยู่ในนั้น พระอินทร์ฟังอย่างเงียบสงบ ท่านถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เคยมีใครเห็นนางคำทำอะไรที่ผิดปกติบ้าง เช่นออกไปในยามวิกาล หรือมีพิธีกรรม แปลกๆ ชาวบ้านส่ายหน้าแต่ยายจันยกมือขึ้นด้วยความลังเล ในตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวข้าเคยเห็นแสงไฟสีเขียวลอยออกจากกระท่อมของนางคำตอนดึกยายจันกล่าวมันลอยไปทางท้องนาแล้วก็หายไปในหนองน้ำข้าคิดว่ามันคือวิญญาณร้ายที่เธอเลี้ยงไว้พอกลับมาที่บ้านข้าฝันเห็นมันด้วยมันมีหน้าเหมือนนางคำแต่มีเขี้ยวและตาดำสนิทคำพูดของยายจันทำให้ชาวบ้านแตกตื่นบางคนหวาดกลัวบางคนจับมีดจับจอบราวพร้อมจะบุกไปเผากระท่อมของนางคำพระอินทร์ยกมือขึ้นสายตาคมกริบราวแสงจันทร์อย่าเพิ่งตัดสินด้วยความกลัวท่านกล่าวความกลัวทำให้เรามองไม่เห็นความจริงข้าจะไปพบกับนางคำเพื่อพิสูจน์ว่าเกิดอะไรขึ้นคืนนั้นฝนตกพรำพรำฟ้าครึ้มด้วยเมฆดำพระอินทร์ตัดสินใจเดินไปยังกระท่อมของนางคำเพียงลำพังชาวบ้านพยายามทัดทานกลัวว่าถ้านางคำเป็นผีปอบอาจจะฉีกท่านเป็นเสี่ยงแต่พระอินทร์ยิ้มและกล่าวว่าหากใจเรามีเมตตาและพุทธมนต์เป็นเกราะคุ้มครองไม่มีสิ่งใดทำร้ายเราได้จงอยู่ที่นี่และสวดมนต์ตามข้าท่านมอบบทสวดอิติปิโส ให้ชาวบ้านท่องเพื่อปกป้องหมู่บ้านกระท่อมของนางคำตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางท้องนาที่เปียกชุ่มตัวกระท่อมทำจากไม้เก่าๆหลังคามุงจากผุพังกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงราวมีซากศพซ่อนอยู่ลมพัดผ่านทำให้ประตูไม้ส่งเสียงดังเอียดพระอินทร์สัมผัสได้ถึงพลังงานอันเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมาจากกระท่อมท่านหยุดยืนหน้าประตูสูดลมหายใจลึกและเริ่มสวดมนต์บทเมตตาสูตรเบาๆเพื่อแผ่เมตตาให้สิ่งมีชีวิตทั้งปวงท่านเคาะประตู3 ครั้งแต่ไม่มีเสียงตอบรับท่านผลักประตูเข้าไปข้างในมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านรอยแยกของฝาไม้ส่องให้เห็นเงารางๆของข้าวของกลิ่นคาวเลือดลอยคละคลุ้งพระอินทร์เห็นรอยเล็บยาวขูดขีดบนพื้นไม้ราวมีบางสิ่งคลานผ่านนางคำนั่งขดตัวอยู่มุมห้องดวงตาแดงก่ำราวโลหิตมือกำผ้ายันเก่าๆไว้แน่นปากของเธอขยับพึมพำคำที่ฟังไม่ได้สับเจ้ามาทำอะไรที่นี่เสียงของนางคำแหบพร่าราวมาจากส่วนลึกของนรกออกไปไม่งั้นเจ้าจะตายพระอินทร์นั่งลงตรงข้ามอย่างสงบมือยังกำลูกประคำไว้แน่นข้ามาเพื่อช่วยเจ้าท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่ผีปอบแต่มีบางสิ่งครอบงำเจ้าบอกข้ามาเกิดอะไรขึ้นนางคำตัวสั่นสะท้านราวกำลังต่อสู้กับบางสิ่งภายใน เธอกรีดร้องและโยนผ้ายันลงพื้น แต่ผ้ายันนั้นลอยกลับมาที่มือเธอราวมีชีวิต เธอร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง ข้าไม่ได้อยากทำ มันบังคับข้าเธอเล่าด้วยน้ำเสียงขาดเป็นห่วงห่วงว่าเมื่อหลายปีก่อน เธอเดินทางไปฝึกวิชากับหมอผีที่ลาว เพื่อรักษาแม่ที่ป่วยหนัก หมอผีมอบผ้ายันให้และบอกว่า หากทำพิธีบางอย่าง วิญญาณจะช่วยปกป้องครอบครัวของเธอ แต่หลังจากนั้นเธอเริ่มฝันร้าย เห็นเงาดำสูงใหญ่ที่มีเขี้ยวและตาดำสนิท มันกระซิบให้เธอฆ่าสัตว์และนำตับมาให้มัน เธอพยายามต่อสู้ แต่ยิ่งนานวันพลังของมันยิ่งครอบงำ ข้าพยายามเผาผ้ายันนั้น นางคำร้องไห้แต่ทุกครั้งที่ข้าเผา มันจะปรากฏขึ้นใหม่ ข้ารู้สึกเหมือนมันกินชีวิตข้าไปทีละนิด ข้าฝันว่าข้าคลานไปในนา ฉีกท้องวัวด้วยมือตัวเอง พระอินทร์มองไปที่ผ้ายันในมือนางคำ ท่านสัมผัสได้ถึงพลังงานอันมืดมิดที่แผ่ออกมา ราวมีบางสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่ในนั้น ท่านเริ่มสวดพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร ด้วยน้ำเสียงที่ดังก้องราว สายฟ้าฟาดคำสวดทำให้อากาศในกระท่อมสั่นสะเทือนฝน ข้างนอกตกหนักขึ้นฟ้าผ่า ลงใกล้กระท่อมราวสวรรค์กำลังต่อสู้กับนรก นางคำกรีดร้องราวถูกเผาด้วยไฟ ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ใบหน้าบิดเบี้ยวราวไม่ใช่มนุษย์ เงาดำขนาดมหาศาลปรากฏขึ้นด้านหลังนางคำ รูปกายคล้ายมนุษย์แต่มีเขี้ยวแหลมยาว เล็บยาวราวมีดและกลิ่นคาวเลือดที่รุนแรง มันหัวเราะด้วยเสียงที่ทำให้กระดูกสันหลังของผู้ได้ยินเย็นเยือก เจ้าจะไม่มีวันขับข้าได้ ภิกษุมันคำรามนางคำเป็นของข้า และข้าจะกินทุกชีวิตในหมู่บ้านนี้ เจ้าจะเป็นรายต่อไป พระอินทร์ไม่หวั่นไหว ท่านหยิบน้ำมนต์จากย่ามและพรมไปที่เงาดำนั้น พร้อมสวดบทโพชฌังคปริตตัง ซึ่งเป็นมนต์แห่งการปกป้อง และขับไล่สิ่งชั่วร้าย เงาดำกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันพุ่งเข้าหาพระอินทร์ เล็บยาวเฉียดจีวรของท่านไปเพียงเสี้ยวนิ้ว พระอินทร์ยืนนิ่งสวดมนต์ต่อไม่หยุด ลูกประคำในมือของท่านเริ่มเรืองแสง จางๆราวมีพลังศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง เงาดำพยายามคว้านางคำไว้ แต่พลังของพระพุทธมนต์ทำให้มันอ่อนแอลง มันกรีดร้องคำสาปแช่ง ก่อนร่างของมันจะแตกสลายเป็นควันดำ ผ้ายันในมือนางคำลุกไหม้เป็นเปลวไฟสีเขียว ก่อนกลายเป็นเถ้าถ่าน พื้นกระท่อมสั่นสะเทือน และเสียงคำรามสุดท้ายของวิญญาณร้ายดังก้องไปทั่วท้องนา นางคำล้มลงหมดสติพระอินทร์ตรวจชีพจรของเธอ และพบว่าเธอยังมีชีวิตท่านพรมน้ำมนต์ที่หน้าผากของเธอ และสวดมนต์ต่อเพื่อให้จิตใจของเธอสงบลง ฝนข้างนอกหยุดตก อากาศกลับมาสงบ แต่กลิ่นคาวเลือดยังคงลอยอยู่ในกระท่อม เมื่อนางคำฟื้นขึ้น เธอร้องไห้ด้วยความโล่งใจ ข้ารู้สึกเหมือนได้ชีวิตคืนมา เธอกล่าวด้วยน้ำตาพระอินทร์ถามถึงที่มาของผ้ายัน เธอเล่าว่าหมอผีที่ลาวให้เธอไปเก็บผ้ายันจากถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งในป่าเขาลาว ภายในถ้ำมีแท่นหินที่มีสัญลักษณ์แปลกๆจารึกอยู่ เธอจำได้ว่าสัญลักษณ์นั้นมีลักษณะเหมือนดวงตาที่ถูกล้อมด้วยหนาม พระอินทร์ขอตรวจกระท่อมของนางคำ ท่านค้นพบรอยขูดขีดแปลกๆบนพื้นไม้ใต้มุมห้อง เมื่อยกแผ่นไม้ขึ้น ท่านพบโพรงเล็กๆที่ซ่อนแผ่นหินขนาดเล็กไว้ แผ่นหินนั้นมีสัญลักษณ์จารึกอยู่สัญลักษณ์เดียวกับที่ท่านเคยเห็นในหมู่บ้านอื่นๆ ตราประทับผีรูปแบบของมันเหมือนดวงตาที่ถูกล้อมด้วยหนามราวเป็นเครื่องหมายของคำสาปโบราณที่เชื่อมโยงวิญญาณร้ายเหล่านี้เข้าด้วยกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญพระอินทร์กล่าวกับตัวเอง มีบางสิ่งที่ใหญ่กว่านี้ซ่อนอยู่และข้าจะต้องค้นหาความจริง ท่านเก็บแผ่นหินไว้ในย่าม และช่วยพานางคำกลับไปที่หมู่บ้าน ชาวบ้านที่รออยู่ที่ศาลากลางหมู่บ้านตกใจ เมื่อเห็นนางคำเดินมากับพระอินทร์ บางคนยกจอบขึ้นด้วยความกลัว แต่พระอินทร์ยกมือห้ามไว้นางคำไม่ใช่ผีปอบท่านกล่าว เธอเป็นเหยื่อของวิญญาณร้ายที่ถูกครอบงำด้วยคำสาปข้าขอให้ทุกคนให้อภัยและช่วยกันเยียวยาเธอ เช้าวันต่อมา พระอินทร์นำชาวบ้านจัดพิธีใหญ่ที่วัดประจำหมู่บ้าน ชาวบ้านช่วยกันทำบุญตักบาตรถวายสังฆทาน และเทข้าวสารน้ำตาลทรายเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณที่ถูกผูกมัด พระอินทร์นำการสวดมนต์บทมหาสมัยสูตร ซึ่งเป็นมนต์แห่งการปกป้อง และแผ่เมตตาเสียงสวดดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ราวกับกำแพงศักดิ์สิทธิ์ที่ขับไล่ความมืด นางคำเข้าร่วมพิธีด้วย เธอจุดธูปและกราบขอขมาชาวบ้าน ที่หน้าโบสถ์ข้าขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนเธอกล่าวด้วยน้ำตา ข้าจะใช้ชีวิตที่เหลือทำความดีเพื่อชดใช้ ชาวบ้านบางคนยังหวาดระแวง แต่เมื่อเห็นความสงบในดวงตาของนางคำและได้ยินคำอธิบายจากพระอินทร์ พวกเขาก็ค่อยๆยอมรับ เธอกลับเข้าสู่ชุมชน หลังพิธีอาการป่วยของชาวบ้าน ค่อยๆหายไปสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านไม่ถูกทำร้ายอีก ที่นาที่เคยมีแสงเขียวลอยอยู่ก็กลับมา เงียบสงบชาวบ้านเล่ากันว่าในคืนนั้น พวกเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ของพระอินทร์ดังก้องไปถึงท้องฟ้า ราวเทวทูตลงมาปกป้องหมู่บ้าน ก่อนออกเดินทางพระอินทร์นั่งสมาธิที่ในโบสถ์ของวัด เพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นตราประทับผีที่พบในกระท่อมนางคำเหมือนกับที่ท่านพบในหมู่บ้านก่อนหน้านี้ที่อยุธยาลพบุรีและนครราชสีมา มันไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ธรรมดา แต่เหมือนเป็นเครื่องมือที่บางสิ่ง หรือบางคนใช้เพื่อควบคุมวิญญาณร้าย ท่านสัมผัสได้ถึงพลังงานอันมืดมิดที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกนี้ ราวมีเงามืดขนาดมหาศาลคอยจับตามองท่านจากที่ไกลๆ คำสาปนี้มาจากที่ใด และใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา พระอินทร์ครุ่นคิดหากข้าไม่หยุดมัน หมู่บ้านอื่นๆอาจต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกัน ท่านหยิบแผ่นหินที่มีตราประทับผีขึ้นมาดูอีกครั้ง สัญลักษณ์นั้นดูเหมือนมีชีวิตมันสั่นเล็กๆในมือของท่าน ราวพยายามพูดบางอย่างพระอินทร์ห่อแผ่นหินด้วยผ้าขาวและเก็บไว้ในย่าม ท่านรู้ว่าการเดินทางของท่านยังไม่จบและปริศนานี้จะนำท่านไปสู่การเผชิญหน้าที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องลงมาพระอินทร์ลุกขึ้น เดินออกจากหมู่บ้านหนองขามด้วยก้าวที่มั่นคง ชาวบ้านมาส่งท่านด้วยความเคารพ บางคนยกมือไหว้ บางคนร้องไห้ด้วยความขอบคุณ ท่านยิ้มให้พวกเขาและกล่าวว่า จงรักษาศีลและเมตตาไว้ แล้วไม่มีสิ่งใดทำร้ายเจ้าได้ ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือที่ซึ่งหมู่บ้านต่อไปรอท่านอยู่พร้อมกับปริศนาของตราประทับผี และคำสาปที่ยังคงวนเวียนอยู่ในเงามืด ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ